สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอผู้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องของเด็กชายพลวัต เด็กชายพลวัตเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2533 ความผิดปกติตั้งแต่แรกเกิด ศีรษะยุบ มีรอยผื่นแดงเป็นจุดๆ บริเวณใบหน้า มีปานดำอมเขียวจางๆ ที่หน้าแข้งด้านขวา มีพี่น้องร่วมบิดามารดา2 คน อดีตชาติคือนายเหย เทศศรี ชื่อเล่นชื่อเหย เสียชีวิตเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2533 ญาติได้ใช้ปูนแดงป้ายบริเวณหน้าแข้งด้านขวาของศพ ลักษณะของศพกะโหลกศีรษะยุบ ใบหน้าเป็นรอยช้ำแดงๆเป็นจุด เสียชีวิตที่หน้าปั๊มน้ำมันในตัวอำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี เด็กชายพลวัตจำอดีตชาติได้ว่าชาติก่อนเคยเกิดมาเป็นนายเหย เทศศรี ซึ่งเป็นน้องชายของยายในปัจจุบันชาติของเขา เด็กชายพลวัตพูดถึงความทรงจำในอดีตชาติเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่มีเรื่องราวเหตุการณ์ที่น่าสนใจอยู่หลายประการ เกี่ยวกับการป้ายศพและสิ่งลี้ลับ ซึ่งดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ศึกษาค้นคว้าในอนาคตต่อไป จึงได้นำข้อมูลเรื่องราวของเด็กชายพลวัตมาเผยแพร่ไว้ในที่นี้ด้วย นายเหยเทศศรีเป็นน้องชายของนางง้วยเทศศรียายของเด็กชายพลวัตมีภรรยาชื่อนางหนูจิต มีบุตรด้วยกัน6 คน นางง้วยยายของเด็กชายพลวัตเล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่นายเหยเสียชีวิตให้ฟังว่า ตอนเช้าของวันนั้นนายเหยมีท่าทางง่วงซึมผิดปกติ พอสายหน่อยก็ออกไปแทกรุ่นข้าวโพดกับนายเสมบุตรชาย โดยนายเสมเป็นผู้ขับรถไถ ตอนนั้นข้อต่อชำรุดทำให้รถสายไปมาโดนต้นข้าวโพดเสียหายนายเหยซึ่งยืนดูอยู่ก็ตะโกนบอกกับนายเสมว่าเสมเอ้ยมันแทกไม่ได้ก็หยุดเถอะเดี๋ยวพ่อจะไปแล้วนายเสมไม่คิดว่านั่นจะเป็นคำพูดสุดท้ายของผู้เป็นพ่อนายเหยเดินถือกระติกน้ำมันออกจากไร่ไปเพื่อจะไปซื้อน้ำมันและข้อต่อรถไถสักพักใหญ่ก็มีคนมาบอกกับนางหนูจิตว่านายเหยถูกรถชนนางหนูจิตและลูกๆได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุแต่ไม่พบนายเหยเนื่องจากนายเหยได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้วนางหนูจิตและลูกๆได้ตามไปที่โรงพยาบาลแต่ยังไม่ทันถึงโรงพยาบาลก็สวนทางกับรถที่นำนายเหยส่งโรงพยาบาลย้อนกลับมานายเหยได้เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลนางเกสรบุตรสาวคนหนึ่งของนายเหยเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเธอรู้สึกแปลกใจมากที่ศพของพ่อเธอไม่มีบาดแผลใดๆเลย ทั้งๆที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าพ่อของเธอถูกรถ10ล้อชนอย่างแรงขณะกำลังเดินข้ามถนน ร่างของพ่อเธอติดไปกับหน้ารถบรรทุก10ล้อเป็นระยะทางไกลพอสมควร แรงกระแทกทำให้กะโหลกศีรษะของพ่อเธอแตกยุบลงไป แต่น่าแปลกใจที่พ่อของเธอไม่มีบาดแผลใดๆเลย นอกจากรอยช้ำแดงๆบริเวณใบหน้าที่ถูกรถ10ล้อชนแล้วครูดไปกับพื้นลูกรังข้างถนนเท่านั้น หลังจากที่นายเหยเสียชีวิตได้ไม่นาน นางม่วย ลูกสะใภ้ของนายเหยภรรยาของนายประดิษฐ์ได้ใช้ปูนแดงป้ายไปที่หน้าแข้งด้านขวาของศพนายเหยเป็นทางยาวและขณะที่ป้ายนางม่วยก็พูดไปด้วยว่าพ่อไปเกิดที่ไหนก็เอารอยนี้ติดมาให้เห็นด้วยนะนางม่วยพูดเป็นภาษาทางอีสานนางหนูจิตและญาติญาติตั้งศพของนายเหยไว้2 คืนก็จัดการเผาตามประเพณีในวันเผาศพของนายเหย นางสมพรแม่ของเด็กชายพลวัฒน์ก็ไปร่วมงานด้วยและได้เห็นศพของนายเหยก่อนที่จะนำเข้าเตาเผาหลังจากที่นางสมพรซึ่งขณะนั้นท้องแก่ใกล้คลอดกลับมาถึงบ้านกลางดึกคืนนั้นนางสมพรก็ปวดท้องจะคลอดสามีและญาติญาติจึงพาเธอส่งโรงพยาบาลเช้าของวันรุ่งขึ้นนางสมพรก็คลอดเด็กชายพลวัฒน์ แรกเกิดเด็กชายพลวัฒน์มีลักษณะผิดปกติคือศีรษะด้านหนึ่งยุบและมีรอยผื่นแดงบริเวณใบหน้าเป็นจุดๆคล้ายกับลักษณะศพของนายเหยที่นางสมพรเห็นก่อนที่จะนำศพเข้าเตาเผานอกจากนี้เขายังมีปานดำเป็นรอยยาวบริเวณข้างหน้าแข้งด้านขวาเหมือนและตรงกับรอยที่นางม่วยลูกสะใภ้ของนายเหยใช้ปูนแดงป้ายที่ศพของนายเหยพอดีสร้างความประหลาดใจให้กับพ่อแม่และญาติๆของเขาเป็นอย่างมากนางสมพรแม่ของเด็กชายพลวัฒน์เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เธอคลอดเด็กชายพลวัฒน์ได้ประมาณ1 อาทิตย์ขณะที่เธอกำลังเคลิ้มหลับเธอได้ยินเสียงนายเหยผู้เป็นลุงมาเรียกบอกว่าหนูพรหนูพรขอให้ลุงอยู่ด้วยนะนางสมพรซึ่งอยู่ในภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่นรู้สึกกลัวแต่ก็ฝืนพูดไปว่า ตอนนั้นเธอได้ยินเสียงว่ามีคนเปิดตู้เก็บของที่อยู่ในบ้านของเธอจากนั้นสักครู่เธอก็ได้ยินเสียงปิดตู้นางสมพรกล่าวว่าตอนนั้นเธอได้ยินเสียงเปิดและปิดตู้อย่างชัดเจนเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ตอนนั้นเธอพยายามขยับตัวลุกขึ้นแต่ไม่สามารถขยับตัวได้จากนั้นสักครู่เธอก็สามารถลืมตาและขยับตัวได้วันหนึ่งขณะที่เด็กชายพลวัฒน์อายุประมาณ3 ขวบเด็กชายพลวัฒน์มองเห็นรถบรรทุก10 ล้อคันที่ชนนายเหยเสียชีวิตวิ่งผ่านหน้าบ้านของเขาเด็กชายพลวัฒน์ชี้มือไปที่รถบรรทุกคันนั้นแล้วพูดว่ารถคันนี้แหละที่ชนผมตายคันนี้แหละนายประถมไผ่ประการผู้เป็นลุงซึ่งยืนอยู่บริเวณนั้นก็ได้ถามว่าใช่หรือเด็กชายพลวัฒน์ก็ยืนยันว่าใช่คันนี้แหละนายประคมถามว่าหนูเป็นใครมาเกิดล่ะเด็กชายพลวัฒน์ก็ตอบว่าผมชื่อเหยนายประคมรู้สึกประหลาดใจในคำพูดของหลานชายและรู้สึกแปลกใจยิ่งขึ้นเมื่อทราบว่ารถบรรทุก10 ล้อคันนั้นเป็นรถของเฒ่าแก่คนหนึ่งในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นรถคันเดียวกับคันที่ชนในเหยจนเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อนจริงๆหลังจากวันนั้นนางสมพรและญาติญาติพยายามสอบถามเด็กชายพลวัฒน์ถึงเรื่องราวในอดีตชาติแต่เด็กชายพลวัฒน์ก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยมีครั้งหนึ่งเด็กชายพลวัฒน์ได้พบกับนางหนูจิตภรรยาของนายเหยนางหนูจิตถามว่าใช่นายเหยหรือเปล่าเด็กชายพลวัฒน์ก็ไม่ยอมตอบแต่มีท่าทางเขินอายแก้มแดงถึงแม้ว่าเด็กชายพลวัฒน์จะแสดงถึงความทรงจำในอดีตชาติเพียงแค่ครั้งเดียวแต่จากลักษณะความผิดปกติบริเวณศีรษะและใบหน้าตั้งแต่แรกเกิดซึ่งเหมือนกับลักษณะของนายเหยขณะเสียชีวิตรวมทั้งรอยป้ายศพที่นางม่วยใช้ปูนแดงป้ายไว้ที่ศพของนายเหยซึ่งได้ปรากฏเป็นปานดำจางๆแก้มเขียวบริเวณหน้าแข้งด้านขวาของเด็กชายพลวัฒน์ทำให้พ่อแม่และญาติๆของเขาเชื่อว่าเด็กชายพลวัฒน์คือนายเหยกลับชาติมาเกิดจริงๆนางสมพรกล่าวว่าศีรษะที่ยุบและรอยผื่นแดงของเด็กชายพลวัฒน์หายเป็นปกติหลังจากคลอดไม่กี่วันส่วนปานที่หน้าแข้งปัจจุบันได้จางลงเป็นสีขาวแล้วแต่ก็ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนนอกจากเรื่องราวของความทรงจำและรอยตำหนิจากอดีตชาติของเด็กชายพลวัฒน์นางสมพรยังเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับเธอและบุตรชายของเธอเมื่อตอนที่เด็กชายพลวัฒน์อายุได้ประมาณ5 เดือนวันหนึ่งเธอได้ชวนเพื่อนๆแถวบ้านนำรถไถบรรทุกแก่นข้าวโพดแห้งเพื่อไปเผาต่อไม้ในไร่ของเธอเมื่อไปถึงที่ไร่เพื่อนๆได้ลงไปเก็บลูกพุทรากันส่วนตัวเธอขับรถนำแก่นข้าวโพดไปที่ต่อไม้ที่จะทำการเผาเมื่อมาถึงบริเวณต่อไม้ใหญ่เธอลงมาจากรถกำลังจะขนแก่นข้าวโพดลง ตอนนั้นเธอได้เหลือบไปเห็นงูตัวหนึ่งลำตัวนวลๆออกสีชมพูเหมือนงูเผือกซึ่งเธอไม่เคยเห็นงูแบบนี้มาก่อนจึงเรียกให้เพื่อนๆมาดูขณะที่เธอกำลังตะโกนเรียกพรรคพวกอยู่งูประหลาดตัวนั้นได้เลื้อยลงโพรงรากไม้ไปช้าๆตอนนั้นเธออยากให้เพื่อนๆได้เห็นงูจึงนำแก่นข้าวโพดมากองไว้ทั่วบริเวณตอไม้แล้วจุดไฟเผาเพื่อให้งูตัวนั้นหนีออกมาจากโพรงไม้เธอกับเพื่อนๆรออยู่นานงูตัวนั้นก็ไม่ยอมออกมานางสมพรจึงนำแก่นข้าวโพดทั้งหมดมาใส่ในกองไฟเพื่อเผาตอไม้นั้นแล้วพากันเดินทางกลับบ้าน วันนั้นเมื่อเธอกลับมาถึงบ้านเด็กชายพลวัฒน์ซึ่งเมื่อตอนเช้ายังปกติดีมีอาการเคืองตามองแสงแดดแสงไฟและดูทีวีไม่ได้โดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งเขามีอาการอย่างนั้นเรื่อยมานับตั้งแต่วันนั้นเธอและนายวิชัยสามีของเธอเคยพาบุตรชายไปให้แพทย์หลายโรงพยาบาลตรวจแต่แพทย์บอกว่าดวงตาของเด็กชายพลวัฒน์ปกติดีทุกอย่างเด็กชายพลวัฒน์ก็เป็นอย่างนั้นอยู่ถึง3 ปีโดยที่เธอและสามีไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร หลังจากเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์นั้นเด็กชายพลวัฒน์ก็มีการแสดงออกแปลกๆเวลาไปที่ไร่ตอนนั้นเด็กชายพลวัฒน์ชอบไปวิ่งเล่นและขึ้นไปนอนเล่นบนศาลเจ้าที่ที่พ่อกับแม่เขาสร้างไว้ในครั้งนั้นเป็นประจำบางครั้งนายวิชัยและนางสมพรก็เคยแอบได้ยินเด็กชายพลวัฒน์พูดคุยอยู่คนเดียวบนศาลเจ้าที่เหมือนคุยอยู่กับใครสักคนนายวิชัยเคยถามว่าหนูคุยกับใครเด็กชายพลวัฒน์ตอบว่าคุยกับหลวงพ่อมิกมีครั้งหนึ่งเด็กชายพลวัฒน์บอกกับนางสมพรว่าแม่แม่หลวงพ่อให้มาบอกว่าหวยจะออก174จากนั้นก็วิ่งไปบอกเลขกับนางหนูแดงภรรยาของนายประถมผู้เป็นลุงซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆกันว่าป้าแดงป้าแดงหลวงพ่อให้มาบอกหวยจะออกเลข147ปรากฏว่างวดนั้นหวยออก3ตัวตรง147นางสมพรถูกหวยใต้ดินหลายพันบาทส่วนนางหนูแดงไม่ค่อยเชื่อนักจึงถูกไม่กี่ร้อยงวดต่อมานางสมพรลองถามเด็กชายพลวัฒน์ว่าหวยงวดนี้จะออกเลขอะไรลูกเด็กชายพลวัฒน์ตอบว่าหลวงพ่อให้มาบอกแค่นี้แหละไม่ให้บอกอีกนายวิเชียรน้องชายของนายวิชัยก็เคยได้ยินเด็กชายพลวัฒน์พูดกับศาลเจ้าที่คนเดียวนายวิเชียรเล่าให้ฟังว่าตนเคยพาเด็กชายพลวัฒน์หลานชายไปที่ไร่ของนายวิชัยเมื่อไปถึงเด็กชายพลวัฒน์ก็วิ่งตรงไปที่ศาลเจ้าทันทีนั่งพูดคุยอยู่บนศาลเจ้านั้นคนเดียว นายวิเชียรพยายามแอบฟังแต่ได้ยินไม่ชัดนักเด็กชายพลวัฒน์คุยอยู่เกือบ1 ชั่วโมงกลับออกมาและบอกกับนายวิเชียรว่า กลับไปเถอะ หลวงพ่อมิกลับแล้ว นายวิชัยเล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนหน้าแล้งปีหนึ่ง ไฟได้ไหม้ต้นไม้และหญ้าแห้งในไร่จนเกือบหมด แต่บริเวณรอบๆศาลเจ้าที่บริเวณห้างไร่ของตน และบริเวณยุ้งข้าวโพด ไฟไม่ไหม้ เหมือนกับว่ามีใครมาดับให้ ตนเชื่อว่าบริเวณศาลเจ้าในไร่ของตน ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่แน่นอน นายวิชัยกล่าว เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้สอบถามผู้สูงอายุในหมู่บ้านหลายท่าน เกี่ยวกับสถานที่บริเวณไร่ของนายวิชัย ซึ่งชาวบ้านเรียกดงมะเน่าหรือหนองถ้ำก็ได้รับคำบอกเล่าว่า แต่ก่อนบริเวณนั้นมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ปากถ้ำใหญ่ขนาดที่คนสามารถเดินเข้าไปในหน้าฝนได้ เวลาฝนตก น้ำจากข้างนอกจะไหลเข้าไปในถ้ำ เนื่องจากถ้ำมีลักษณะเทลงไป ใต้ดินเวลาหน้าแล้งจะมีน้ำออกมาบริเวณบ่อน้ำที่ปากถ้ำ เป็นที่น่าอัศจรรย์ ปัจจุบันนี้ถ้ำยังมีให้เห็นอยู่ แต่หินและดินหล่นทับ ถมพูนขึ้นมาจนเกือบจะไม่เห็นปากถ้ำแล้ว ณ บริเวณหนองถ้ำแห่งนี้มีเรื่องเล่าต่างๆมากมาย หลายเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์ของผู้ที่กระทำการลบหลู่ จากผู้ที่เคยประสบด้วยตัวเองบ้าง จากเรื่องเล่าในอดีตบ้าง จนกระทั่งไม่มีใครกล้าไปบุกรุก หรือกระทำการอันเป็นการลบหลู่สถานที่แห่งนั้น จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ หากท่านชื่นชอบเรื่องการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด เรื่องราวลี้ลับพิศวง กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ